อย่าร้องไห้นะปุกกี้ คือ ปุกกี้ทำดีที่สุดแล้ว ธงเชื่ออย่างนั้นนะ คือคนที่ไม่เห็นค่าความดีของปุกกี้เนี่ยมันต้องโง่มากแน่ๆเลยนะอย่าไปใส่ใจอะไรคนพรรค์นั้นเลยอย่าร้องไห้นะ เชื่อเหอะธงเป็นกำลังใจให้ ยังไงก็โทรมาหาธงได้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวธงจะคอยปลอบนะคิดว่าธงเป็นเซเว่นก็ได้นะโทรไปได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เฮ้ย โอ้โห
เซเว่น ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ปุกกี้
อืม ที่
ใครใครปุกกี้ใคร
นักร้องไง
นักร้อง
ล้อเล่นนะเพื่อน
มีอารมณ์ขันนะตอนเนี้ย
<laughs> เพื่อนจ้ะจ้า
เพื่อนกัน ดูสนิทสนมกันเลยนะธงคุยกันแบบเป็นเซเว่นเลยเหรอทำไมอ่ะต้องปรึกษาปัญหาชีวิตกันด้วยเหรอหรือไง
มันก็เพื่อนกันน่ะทำไมจะปรึกษาไม่ได้ล่ะเออ
อืมแน่ใจนะแค่เพื่อนอ่ะ
อืม
แน่ใจนะ
เออโอ้ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ปุ๊กกี้อ่ะเคยเป็นแฟนธงตอนสมัยมัธยม แต่เลิกกันไปนานแล้วเขาเป็นเพื่อนกันเขาอกหักเขาเลยโทรมาปรึกษา
อืมคิดจะปิดเหรอ นี่คบมีแฟนมากี่คนแล้วบอกมาให้หมดเลยนะนอกจากยายปุกกี้เนี่ยมีใครอีก
โอ้โหนี่ อดีตมันผ่านไปแล้วจะรู้ไปทำไม
คนเราคบกันอะนะธงมันต้องเปิดเผยสิยังมีความลับซึ่งกันและกันบอกให้หมดเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหืออ่ะฮะเอาไหม
สามคน
แล้วนับทำไมสิบนิ้วเนี่ยไม่เข้าใจ สามคน
อืม
มีแฟนสามคน
อืม
อือหือแรงนะ สามคนเลยเหรอ
แค่สามคนเองอ่ะ
โอ้โห
แล้วแล้วเฮีย มีคน
อะไร
เฮียมีแฟนกี่คนไม่เห็นเคยบอกธงเลย
อย่ารู้เลย
เอ้า ที่ธงยังบอกโชดเลยทำไมไม่บอกธงบ้างอ่ะ
นี่ธง โชติเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ
อืม
ธงอะเป็นผู้ชายมันไม่เหมือนกัน
โถเอ้ยสมัยนี้มันผู้หญิงผู้ชายมันเท่าเทียมกันแล้วไม่เหมือนกันได้ยังไงบอกมาเลยดีกว่าปะโถผู้หญิงมีแฟนได้ผู้ชายก็มีแฟนได้ ธงอ่ะแฟร์ๆอยู่แล้วบอกมาเลยว่ามีกี่คนธงรู้นะมองหน้าก็รู้นะเฮียว่าผ่านอะไรมาเยอะไม่ต้องหรอกธงไม่งี่เง่าธงรับได้ธงแฟร์แมน
อุ้ย อะไรมาเยอะ อ่าบอกก็ได้คนแรกเนี่ยชื่อประวิตรตอนนั้นเนี่ยสมัยอนุบาลสามอุ้ยนานแล้วอะส่วนคนที่สองเนี่ยนะชื่ออ๋อชื่อนนท์คนนี้เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าห้องด้วยนะธงส่วนคนที่สามเนี่ยชื่อเอกคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักกีฬาด้วยแหละโอ้โหหุ่นล่ำบึ้งสุดๆเลยอะตอนนั้นขนาดปสามนะหุ่นยังแบบว่าสุดยอดแล้วอะแล้วคนที่สี่ห้าหกนะจะบอกให้คนนี้นี่ครบควบกันหมดเลยเลยจำชื่อไม่ได้สลับล้างแทบไม่ทันค่ะธงส่วนคนที่เจ็ดเนี่ยโอ้ยตอนนั้น ชื่ออะไรอะจำไม่ได้แล้วอะอ๋อจำได้แล้วคนที่เจ็ดเนี่ยชื่อเต้ยคนนั้นอะเขามีแฟนอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็มาชอบโชดโชดก็เลยแบบอืมเล่นๆไปด้วยแต่ก็คบกันได้ไม่นานหรอกนะส่วนคนที่เก้าเนี่ยเออเขาพยายามจะมาจูบโชดแต่โชดเนี่ยไม่ชอบไงมาถึงเนื้อถึงตัวพวกพวกเราเป็นผู้หญิงอะต้องรักนวลสงวนตัวชงเข้าใจป้าก็เลยแบบบอกบอกเลิกไปคนที่แปดเนี่ยไม่ต้องไปจำหรอกจำไม่ได้แล้วอะว่าชื่ออะไรอะเออส่วนคนที่สิบเนี่ยเขามีเมียอยู่แล้วอะเออก็เลยแบบไม่
คนที่แปดอ่ะ
work อะชื่อวิทูลนี่แหละเออจำวิทูลใช่ใช่ใช่
วิ วิทูลเหรอ
อืม
ชื่อเหมือนอาจารย์เลยอ่ะ
เออเออเออนั่นแหละแต่ว่าคนที่สิบเอ็ดเนี่ยชื่อพี่สนคนนี้เนี่ยเขาเป็นเด็กกิจกรรมไม่ค่อยมีเวลาว่างให้โชดหรอกก็เลยต้องเลิกกันไปอ่ะ
โหยนี่ธงเป็นคนที่สิบสองเลยเหรอ
อุ้ยจะพูดอย่างนั้นไม่ใช่นะเพราะว่าสี่ห้าคนนี่โชดไม่ได้นับเลยอ่ะ
โหยโชดทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย คบแฟนนะไม่ใช่ทำตั้งทีมฟุตบอลสิบสองคนเลยเหรอเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะสามสี่ห้าคนโถสิบสองคนใครจะไปรับได้ใครจะไปรับได้เป็นผู้หญิงทำตัวอย่างนี้ได้ยังไง คิดผิดมากเลยอ่ะ พรุ่งนี้นะเอานาฬิกามาคืนเลยนะเราเลิกกันนับตั้งแต่วันนี้ไปเราจบกันตรงนี้เลย
นาฬิกาด้วยเหรอ
I hate you you know
ทอง บ้าเอ้ย พูดอะไรเชื่อหมด
คู่รักชักศอกของเธอ
바람결이 창을 흔들고 내 키만한 작은 나의 방
โอ้ยหนังอะไรก็ไม่รู้อ่ะน่ารักซึ้งโรแมนติกสุดๆเลยอ่ะดูพระเอกดีหล่อสุดๆไปเลยอ่ะ
นางเอกก็ขาวโอโม่มากเลยเอ้ยชอบจังเลย
ทองซึงบูกล้าชมคนอื่นต่อหน้าโชตาฮีเหรอเดี๋ยวจะโดน
โอ้โหโทใจฮีนี่เวลาโกรธนี่น่ารักมากเลยเนี่ยเหมือนกับ My Sexy Girl ผสมกับ Girl Generation ผสมกับ Wonder Girl แล้วก็ผสมกับลาลาลูลู
พอแล้วทองซึงบูก็น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ย
ไหนลองยืนสิหมุนให้โชตาฮี
ยืนเหรอยืนเลยเหรอ
อ่ะหมุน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 
เฮ้ย อ
โอ้ย ทูพี
ืม
เอ็ม นี่ชิดซ้ายซูเปอร์จูเนียร์ชิดขวานิชคุณนี่ถอยไปหลังบ้านเลยอ่ะน่ารักสุดๆเลยอ่ะ
อืม โอ้โห ทำแน่นอนอยู่แล้วอีกรอบไหมอีกรอบไหม
อีกครั้งอีกรอบ
เฮ้ย
อ่ะเต้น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 อุ้ยอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่เต้นเต้นเต้นเลย
โอ้ยโอ้ย ได้เลยนะ
I want sorry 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 naked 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 I want
อื ม ตอน นี้
อะไร
nobody nobody but you
หยุดจะ
I want nobody
เฮ้ยหยุด
nobody but you
มันอะไรกันนักหนา มันจะเกาหลีอะไรกันนักหนาฮะ
อืม
วัยรุ่นไทยสมัยนี้ครับ
เขาเรียกว่าผสมผสาน
ผสมผสานอะไร
อืมไทยเกาหลี
โอ้ยไทยเอาให้รอดก่อนนะฮะละครไทยดูกันบ้างไหมเพลงไทยฟังบ้างไหมวัฒนธรรมไทยเนี่ย
โอ้ก็พี่นุไม่เคยดูหนังเกาหลีนะทั้งน่ารักโรแมนติกพระเอกก็หล่อหล่ออ่ะ
ดูดินางเอกก็ขาวขาว
ใช่
มันโอ้ย มันไม่ได้ดีไปขนาดนั้นหรอกประกาศเลยตอนนี้พี่ขอประกาศบ้านนี้ไม่ต้อนรับเกาหลีไม่เอาเกาหลีไม่เอากิมจิไม่เอาอะไรทั้งนั้นถ้ามีเกาหลีมาเข้ามาในบ้านนี้มีเรื่องแน่
โอ้ยอะไรเนี่ยพี่คิดมากไปแล้วพี่นุคิดมากว่ะ
ยกคุงไปช่วยเนโตจังตากผ้านะคะ น้องโชดให้ เออเขินจังเลยค่ะน้องโจดมาเห็นพี่เนตแต่งตัวแบบนี้นะคะ ค่ะลูกคุงไปช่วยเนโตจังตากผ้าเสร็จแล้วเราไปดวลตามากจิกันนะคะ
เดินดวนตะบกจิ
ใช่
ไหนบอกว่าไม่ชอบเกาหลีไง หืม
เกาหลีไม่ได้ แต่ญี่ปุ่นได้ ญี่ปุ่นนี่ก็ดีมากเลยนะมันวัฒนธรรมแบบอ่อนน้อมถ่อมตนโค้ง
ให้ ให้ ให้งั้นไปตากผ้ากันดีกว่า ไปตากผ้าเสร็จก็ไปเล่นทามาโกจิทามาโกจิเสร็จแล้วก็ไปแบ่งร่างกันต่อนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ
อะไรจะหลุด
ตอนนี้มีแฟนมากี่คนแล้วก่อนที่มาคบโชว์เนี่ยมีมีกี่คนแล้ว แล้วส่วนคนที่หกเนี่ยน่าชื่อเต้ยส่วนคนที่เก้าเนี่ยเอ่อคบกันตอนประมาณน่าจะปีสองมั้งเขาว่าพยายามจะมาจูบโชด
เออ
อะไรอ่ะ
มันสี่ห้าหกห้าหกแล้วมันก็หก